แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยสิพามาตามต่อ อ่าลาวพัฒนาของแม่นางเด้อค่ะเด้อ เลขติดเดินดีมากๆเลยนะคะ เดือนธันวาคมยังบอหลุดเด้อท่านผู้ชมเลขอ่าติด แม่นาง เลขติดมองนี้เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาได้เด่นสามเจ็ดแปด เข้าไปที่เด่นแปดเลขออกแปดห้าท่านผู้ชม เลขออกแปดห้า มีท่านใดจับใดบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยจับบ่ได้ เพราะว่าบ่ได้ลงสนามเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา อ่าสำหรับท่านใดจับได้จับถือ หนูน้อยยินดีนำเด้อค่ะเด้อยินดีกับทุกท่าน ท่านใดบ่ได้สู่กันต่อไปเด้อค่ะเด้อ อ่าผู้ใดใดดีใจนำท่านใดบ่ได้สู่กันต่อไปท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยสิมาว่างลาวพัฒนาของแม่นาง กับแนวทางเลขฮานอยหนูน้อยเด้อค่ะเด้อหนูน้อยสิเอาแนวทางเลขฮานอยมาว่างในคลิป อ่าลาวพัฒนาแม่นางเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าท่านใดที่รอฮานอย เดี๋ยวคลิปนี้เอาของแม่นางก่อนเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเลขฮานอยหนูน้อยลงให้ถ่ายคลิปเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ฟังสโลแกนก่อนเด้อท่านผู้ชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้หนูน้อยขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ อยากจะเข้ากลุ่มนะคะเนาะรับแนวทางได้ในกลุ่ม ฟรีๆนะคะหนูน้อยว่างทางช่อง YouTube แล้วก็กลุ่มไลน์เด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางแม่นางกันเลยเนาะค่ะเนาะ หนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาแม่นางเด้อค่ะเด้อเลขติดเดินดีมากๆเลย ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะพ่อแม่พี่น้องกะ เบิงเลขติดแม่นางไปจับคู่เอาเด้อค่ะเด้อเบิงหลายๆสูตรท่านผู้ชมเก็บเกี่ยวข้อมูลนะคะเนาะ ไปจับใส่กับเลขเด่นเจ้าของ หรือว่าสิจับใส่กับเด่นอาจารย์ท่านอื่นแม่นๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้มีฮานอยลงไหน้ำเด้อค่ะเด้อ ยี่สิบห้าทคนะคะเนาะ หกสิบเจ็ด แม่นางนะคะแม่นางเลข ติดเดินดี วิน วินนะคะเลขวิน ว่าแม่นขีดผิดบ่ท่านผู้ชม วิน เลขวินมีหก หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปดมงนี่ถ้าวินบ่เข่าเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมาก็วินกันบ่เข่าเด้อค่ะเด้อเอาวินกันบ่เข่าหลายงวดแล้วท่านผู้ชม จุดเด่นก็คือหมองเลขติดเด้อค่ะเด้อหมองเลขติดท่านผู้ชมหมองนี่ หมองนี่วินบ่เข่า จุดเด่น คือหมองเลขติดกับหมองวิ่งรูดนี่เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาก็คือ เขาเลขแปดเนาะค่ะเนาะอ่าถ้าเอาเลขแปดมาวิ่นใส่พีก็ได้ท่านผู้ชมแปดห้าหนูหน่อยลืมแนมเห็น แต่ว่าหกตัวนี้มันวิ่นกันบ่ได้เฮาต้องเอาเลขติดไปวิ่นเอา เลขวินหกหนึ่งสองห้าเจ็ดแปด หนูหน่อยว่าหนูหน่อยขีดมองนี่ผิดแน่เลยท่านผู้ชม เลขวิน เลขวิน แล้วก็สิเป็นเลขติดแล้วก็สิเป็นวิ่งรูด เลขติดวิ่งรูด แมนท่านผู้ชม เลขวินเลขติดแล้วก็วิ่งรูด ต่อมาเลขติดเด้อค่ะเด้อ ต่อมาเลขติดนะคะมองนี่เด้อค่ะเด้อมองเลขเก่งของแม่นาง มองเลขติด เลขติดงวดนี้ได้ งวดนี้ได้ ห้า เจ็ด แปด เลขติดแม่นางหาเจ็ดแปดงวดนั้นเด้ท่านผู้ชมกอดข้อกันมา งวดนี้สิบกอดข้อกันมาอีกบ่ฮะท่านผู้ชม แล้วก็วิ่งรูด วิ่งรูด วิ่งเอาวิ่งซื่อๆเด้อค่ะเด้อวิ่ง วิ่งรูด เอารูดนั่นเนาะวิ่งรูดสามกับหกจับคู่นะคะมีหนึ่งสามสามสามศูนย์สามว่ะท่านผู้ชมศูนย์สามสามหกเบิ้ลแม่กันเบิ้ลไว้ให้แปดแปดด้วยค่ะเด้ออาจับคู่มีหนึ่งสามสามสามศูนย์สามสามหกสามแปดแปดท่านผู้ชม ชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวนี่ก็สิเป็น เป็นสองห้าเจ็ดแปดเด้ท่านผู้ชม เป็นสองห้าเจ็ดแปดได้ค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อแคปหน้าจอเลยนะคะ วิ่งรูดเจาะไปที่เด่นสามแคปหน้าจอเอาเลยนะคะ ชุดวินสี่ตัวสามตัวสองตัวด้วยค่ะเด้อสองห้าเจ็ดแปดสองห้าเจ็ดสองห้าแปดสองเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดนะคะ ชุดสามตัวแม่นางนี่บอแตกโดนเลี้ยวเนาะท่านผู้ชมอ่าส่วนหลายส่วนมากอะเลขติดห้ามพลาดนะคะ เลขติดเดินดีไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะสามเจ็ดแปดเนี่ยท่านผู้ชม ช่วงช่วงนี้มาแต่ตัวไทยๆเด้ท่านผู้ชมเนาะมาแต่ตัวไทยๆอ่างวดนี้สิมาตัวใดท่านผู้ชมห้าเจ็ดแปดนี่ชนกับเลขเด่นเดินดีหนูน้อยหากับเจ็ดดิท่านผู้ชมหากับเจ็ดชนกันแม่นบ่เลขเด่นหนูน้อยเลขเด่นหนูน้อยได้หาเจ็ดหกหาหกเจ็ดเดี๋ยวขอเบิ่งจักข้าวเด้อค่ะเด้ออ่าเลข เลขเด่นเดินดีหนูหน่อยไหมท่านผู้ชม อ่า ถ้าของแม่นางบ่หลุดของหนูหน่อยบ่หลุด กะสีเด่นไป หากับเจ็ดดิท่านผู้ชมเด่นเดินดีหนูหน่อยกลับมาแล้ว กลับมาสองงวดติดสามงวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อ เด่นเดินดีหนูน้อยกลับมาสามงวดติดแล้วนะคะแต่ว่าเลขติดหลุดสองงวดติดเด้อท่านผู้ชม สลับสับเปลี่ยนกันเดินดี นี่เด้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ เลขเด่นเดินดีหนูน้อยเด่นหาหกเจ็ดของแม่นางหาเจ็ดแปด บัดที่นี้เลขเด่นมันอยู่มันชนกันอยู่ที่หากับเจ็ดดิท่านผู้ชมหากับเจ็ด หากับเจ็ดสองตัวหนานี่ สามตัวนี้เฮาสิเลือกเอาตัวใดฮะท่านผู้ชมสามตัวนี้เฮาสิเลือกเอาตัวใด สิจับไปจังใดท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ สิจับไปจังไดงวดนี้ท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อต่อมาหนูน้อยสิสิเอาแนวทางฮานอยมารวมให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลขฮานอย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เลขฮานอยได้เขามาเบิ่งเลขลาวบ่น้อคลิปนี้หนูน้อยสิลง อ่าเลขฮานอยให้นำเด้อเด้อค่ะเด้อเพราะว่า อ่าหนูน้อยย่านลงสายก็เลยมาร่วมกับของแม่นางเลยเป็นหยังคือเลือกเอาคลิปของแม่นางเพราะว่าคลิปของแม่นางนี่ คนเบิงหลาย คนเบิงหลายหนูน้อยก็เลย เอามาว่างให้ในคลิปแม่นาง หนูน้อยสิขึ้นหัวข้อให้เด้อค่ะเด้อ งวด อ่ามื้อวานนี่ฮานอยฮานอยหนูน้อยปังๆได้ท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ท่านใดเห็นแนวทางอ่าฮาฮานอย มัดรวมหนูน้อยแต่ว่ามันหลายคู่ท่านผู้ชม หนูน้อย อ่าฮานอยหนูน้อยปังๆเด้ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ ลองติดตามเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามันสิหลายคู่แต่ว่าถ้าเลขเข้าได้กำไรได้แล้วก็หยุดเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ เด่นศูนย์กับหนึ่ง ลาวคือบ่เจาะได้จังซี่เนาะท่านผู้ชม หนูน้อยเจาะฮานอยแม่นเด้อค่ะเด้ออ่า เมื่อวานนี้เด่นศูนย์กับหนึ่งเจาะไปที่วิ่งศูนย์รูดศูนย์ มาตามนัดเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมสี่รอบท่านผู้ชม ศูนย์กับหนึ่งมาตามนัดนะคะ บัดที่นี่รอบกาชาดเข้าไปที่หนึ่งหกหกหนึ่งเมื่อวานนี้สุดซอยเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ฮานอยมัดรวม สุดซอยนะคะ กาชาดเข้าไปที่หนึ่งหกตัวกลับพิเศษ ศูนย์หนึ่งตัวกลับเอาคือออกแต่ตัวกลับแท้ท่านผู้ชม กาชาดพิเศษนะคะปกติปกติเก้าแปด ปกติเก้าแปดตัวตรง วี ไอ พี ศูนย์แปด ชุดวัดใจ แตกชุดวัดใจเลยท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เขาสี่รอบด้วยค่ะเด้อสามตัวบ่แตก สี่รอบสุดซอยขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้หนูน้อยเตรียมมาให้พร้อมแล้วท่านผู้ชม เตรียมมาให้พร้อมแล้วก็สิอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนำเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ฮานอยมัดรวมนะคะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวม อ่า เลขเด่นจับวินนะคะมีห้าหกเก้าศูนย์สองแปด เด่นห้ากับหก เจาะไปที่ วิ่งห้ารูดห้าเด้อค่ะเด้อ จับคู่มีห้าหกห้าเก้าห้าศูนย์ห้าสองห้าแปดหกเก้าหกศูนย์หกสองหกแปด เก้าศูนย์เก้าสองเก้าแปดศูนย์สองศูนย์แปดและสองแปดท่านใดบ่มักฮานอย เลื่อนผ่านไปเลยเด้อค่ะเด้อหรือว่าออกไปเลยก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าแนวทางลาวพัฒนาแม่นางหนูน้อยให้ ต้นคลิปแล้วเด้อสำหรับต่อไปนี้สิเป็นข้อหวยฮานอยท่านผู้ชม อ่า เลขเด่นประจำวันบัดที่นี้ท่านผู้ชมอ่าคุณพ่ออยากฟังหม่องที่หนูน้อยอธิบายนี่เด่นประจำวันชนกับในสูตรหนูน้อยนะคะก็คือ สองกับแปด บัดที่นี้เลขเด่นหนูน้อยเด่นห้ากับหก มันบ่ชนกับเด่นประจำวันบ่เด่นทอสองเด้อค่ะเด้อบ่เด่นทอเลขติดท่านใด อ่าบ่มักหามื้อนี้ รูด รูดสองได้เลยเด้อค่ะเด้อสองรูดได้ท่านผู้ชม อ่าหนูน้อยก็เลยเจาะให้ หากับหกนี่ ติดสอง อ่าสำหรับท่านใดที่จะรูดหากับหกก็รูดได้แต่ว่าบอกได้เลยว่าบ่เด่นทอสอง อ่ะบ่เด่นเป็นหยังคือบ่จับสองขึ้นมาเด่นจับบ่ได้เพราะว่า หากับหกนี่ ต้องดึงออกมาเป็นเด่นถ้าตามสูตรต้องดึงหากับหกออกมาเป็นเด่นเด้อค่ะเด้อสิดึงสองออกมาบ่ได้ สองเด่นประจำวันแต่ว่ามันเป็นเลขติด เอาคุณพ่อคุณแม่เข้าใจเนาะค่ะเนาะ อ่า หกคู่เด่นเน้นเจาะแบบที่นี่ท่านผู้ชมหนูน้อยเจาะให้ห้าสองห้าแปด หนูน้อยสิเจาะเด่นในสูตรตารางนี่เจาะใส่กับเด่นประจำวันก็คือสองกับแปด ห้าสองห้าแปดหกสองเก้าสอง หกแปด ศูนย์สอง เจาะติดตะสอง ท่านใดที่จะหลุดสองก็หลุดได้เลยเด้อค่ะเด้อแต่ว่าหนูน้อยเจาะให้ตามสูตรหนูน้อย ก็คือเด่นหา สองหลุดได้ ห้าหกสอง หลุดได้ ท่านใดที่จะหลุด แต่ว่าสองเด่นกว่าหมู่ หนูน้อยถึงจับติดสอง เฮ็ดตามสูตรก็ต้องดึงหากระปุกออกมาเด้อค่ะเด้อ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อต่อไปสิเป็นชุดสามตัว ชุดสามตัว หนูหน่อยเจาะฮานอยแม่นเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ บ่เคยแทง ลองมาแทงเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เข้าบ้างหลุดบ้างแต่ว่าส่วนมากเขาเขาแทบซุมือท่านผู้ชมโดนๆจังหลุด ต่อมาชุดสามตัวสามตัวนี้บ่แตกเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอ่าก่อนหน้านี้แตกมาสามมือติด สามมือติดหรือสี่มือติดเฮ้อท่านผู้ชม สามตัว เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับถ่ายคลิป ผู้ใดสิสั่งกาแฟยาสีฟัน ตอนนี้สั่งได้อยู่เด้อค่ะเด้อหนูน้อยส่งของฮอดมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะเด้ออ่าหนูน้อยเบิ่งวันที่หยุดผิดท่านผู้ชม หนูน้อยส่งของฮอดมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะสั่งของตอนนี้สั่งได้ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพแล้วก็ยาสีฟันนะคะกาแฟ อ่าสมุนไพรจะมีโมโน กับเขาชะงมนะคะโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณเขาชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะบรรจุในกล่องสิบห้าซองนะคะราคาสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องห้าร้อยยี่สิบส่งฟรีนะคะ ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆด้วยค่ะเด้อใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท สองหลอดสามร้อยแปดสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยเว้าไวจักหน่อยเพราะว่าย่านคลิปมันยาวเกินไปหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านด้วยค่ะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ